สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Elf Explorer กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแจกโค้ดแล้วก็อัปเดตกิจกรรมกันนะครับโอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ Welfare นะฮะ ไปที่โอ้มีกิจกรรมเข้าใหม่เยอะแยะเลยนะครับไปที่ Gift Pack Exchange นะครับผม ก็สำหรับ Gift Code ตรงนี้ Redemption Code เนี่ยก็ ปลดตอนเลเวล20เนาะเราสามารถที่จะใส่ได้นะครับเพื่อรับของรางวัลนั่นเอง ตัวเกมก็มีแจกให้นะครับ โอเคเนาะไม่ทันก็ capture ไว้นะครับ นี่ก็ได้ตั๋วจับกาชาบัตรสุ่มกาชานะครับสีแดง2ใบแล้วก็เพชร200นะครับผมตัวนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไป รับชมในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามากันในวันนี้เนาะ ด้านบนก็เป็นกิจกรรมเดิมนะครับเป็นกิจกรรมเติมแพ็คนะฮะ 49.99 เนาะแล้วก็สามารถที่จะเลือกรางวัลได้นะครับช่องแรกก็จะเป็นโปเกมอนนะครับระดับUR นะครับแบบแฟลตแล้วก็3ดาวนะฮะ ตรงนี้ก็มีให้เลือกมีทาปูโคโคทาปูเลเล่ มีทาปูบลูครับทาปูฟินี่แล้วก็มีตัวคามอนโอนะครับมีซิวานี่นะครับแล้วก็มาเกียน่าแล้วก็สุดท้ายเป็นเมเมทันนะครับอย่างเท่เลยนะโอเค กล่องที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นเศษชิ้นส่วนนะของโปเกมอนเซตแรกนะ เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องเลือกสมมติเราเลือกเมเมทันนะครับเราก็ต้องเลือกเศษของเมเมทันเป็นช่องที่2ถูกไหมครับ อันที่3เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์นะครับของโปเกมอนเลยเราก็เลือกโปเกมอนเราก็เลือกอุปกรณ์ของโปเกมอนตัวนั้นๆนะครับแล้วก็ step ที่4นะครับจะเป็น TM ก็คือเป็น TM ที่โปเกมอนตัวนั้นๆใช้ ก็แค่นั้นเองก็คือเราก็เลือกนะครับตามโปเกมอนที่เราใช้งานนะครับ เราเลือกตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นนะครับมันก็จะเป็นแบบ4 step อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ถัดไปก็อันนี้จะเป็นกิจหมุนวงล้อนะครับเป็นหมุนวงล้อ layer นะครับถามว่าวิธีนี้เล่นยังไงเนาะ มันก็จะมี layer 1 2 3นะครับ เราก็ได้รับรางวัลตาม layer แหละ1ก็จะเป็นรางวัลกากๆหน่อย2ก็ดีขึ้นหน่อย3ก็ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับก็เวลาเราหมุนเนี่ยเราก็จะเสียเหรียญสีเหลืองเนี่ยอยู่ที่6อันนะครับผม มันจะเป็น F extract นะฮะของรางวัลที่ได้รับก่อนนะครับนี่ครับ ก็จะได้ตั๋ว ticket ที่เป็นใบสีเหลืองเนาะถ้าเป็น1 layer นะครับตามนี้เลยนะ0 layer จะได้4นะครับ1 layer จะได้12 2 layer ได้36 3 layer นะครับได้54บวก item พวกนี้ด้วยเนาะ75นะครับ4 layer นะ5 layer จะได้210แล้วก็6 layer จะได้480เนาะ พอคราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ วิธีการได้บัตรไอตั๋ว เหรียญที่หมุน layer ตรงนี้นะครับไปที่แพ็กเกจตรงนี้นะครับ ก็จะมีเติมนะครับ ใช้เติมนะ2ไอ ตั๋วสีเหลืองอ่ะ2ใบ30ใบ98ใบ328ใบ บางครั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของแจกฟรีด้วยนะครับ ใช้เพชรซื้ออะไรประมาณนี้เนาะ เรามาดูที่มอก่อน พอเราหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วสีเหลืองมา เราก็จะเอาตั๋วสีเหลืองมาแลกได้อีก ซึ่งเราสามารถเอา 60 แต้มเนี่ย 60 ใบเนี่ยมาแลกเป็นตั๋วหมุนได้อีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไอเทมต่างๆอีกมากมายนะครับ ตามนี้ โอเคเนาะ ช่องถัดไปนะครับก็จะเป็น โปเกมอน Shiny นะครับ ก็จะเป็น Shiny Darkrai นะครับผม ตรงนี้เนาะ 99.99 นะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเติมทั่วๆไปไม่พูดถึง แล้วก็มี flash sale ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแมลงตัวนี้ครับ เป็นร่าง Shiny SSR นะครับ แล้วก็มี Shiny Latias SSR เป็น UR นะครับ ขออภัย แล้วก็มี Salude นะครับ นี่ Gen 8 นะครับ เป็น UR ร่าง Shiny เช่นกัน อันนี้จะเป็น 499.99 นี้จะแพงนิดนึงนะฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น บัตรแฟชั่นนะครับ 68 ใบ นะครับ ก็จะมีอยู่ แล้วก็จะมีเฟรมแมคคานะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นสัตว์ขี่เนาะ เนี่ยสัตว์ขี่นะครับ อันนี้เป็นเรซิลัมเมาส์แต่ว่าเป็นเรคอซ่านะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมรับของรางวัลฟรีนะครับ ก็จะมีพวกเพชร นะครับ รับไปก่อน ถ้าเป็น อันที่2นะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ Lucky Coin ตรงนี้เอาไว้แลกของได้ ผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่าต้องใช้ตั๋วแลก6ใบนะครับ ถ้าเป็น free get เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวก Step Stone นะครับ สังเกตนะ จะเป็น Step Stone ทั้งนั้นเลย แล้วก็กล่อง charm นะครับผม ต่อมาเป็นกิจ Carnival นะครับ นี่เลย Shiny นะครับ Eternatus หรือ Mugen Dyna นะครับ ร่าง Shiny นะครับ ก็เป็นร่างแฟลตนั่นแหละนะครับโหโคตรแพงเลย 1,499 นะ ก็เป็นตัวที่หายากมากๆอ่ะ ผมว่าหายากมากๆเลยตัวเนี้ยนะครับผมก็เลยแพง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเดิมๆตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรม เดี๋ยวผมมาดูก่อนออนไลน์ อันนี้รับปกตินะ นี่ครับก็จะมี Double Drop นะครับ กิจกรรม Double Drop ก็หมายถึงกิจกรรม drop 2เท่านะฮะในการเล่นดาบผจญภัยยกตัวอย่างเช่น ผมกดฟาร์มไปเนี่ยปึ้ง ผมกด 10 ครั้งเลยจะได้เห็นนี่ครับจะได้ของรางวัล2เท่าเห็นไหมครับ EXP ตอนแรกมันได้ 10 มันเป็น 2หมดเลย ทุกอย่างเป็น 2 หมดนะฮะ โอเคเนาะ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น Extra Drop ก็คือเป็นไอเทม Extra นั่นก็คือตัว Lucky Coin ตัวนี้จะ drop วันละ 5 ชิ้นนะครับ วิธีใช้งานวิธีได้มันมาก็คือไปกดผจญภัยแหละ มันก็จะเป็นแบบสุ่มนะ บางครั้งก็ไม่ได้ บางครั้งก็ได้นะครับ เราก็ต้องลองดู เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ มันก็สุ่มมา ถ้าโชคดีก็ได้มา มันจะได้รอบละ2อันเลยเพราะว่าตอนนี้มันเป็น double drop อยู่พอดี นะครับ ตรงนี้ อ่ะโอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไอเหรียญ double drop เนี่ยก็ไว้ใช้แลกของได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กิจที่มันแลกของ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นวงล้อนะ ใช้เพชร50 ในการหมุนรับของรางวัล ก็จะมีรางวัล rare เนี่ยก็เป็นไคโอก้านะ เฮ้ย UR นะครับ ไคโอก้าเข้า Lucky Pool นะ แล้วก็จะมีพวกไอเทมต่างๆอีกมากมายนะครับ รวมถึงเศษ Master Ball ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Lucky Coin ก็มาเติมได้นะครับ ตรงนี้ โอเคเนาะ อ่ะโอเคสำหรับไอ้ Lucky Coin ที่เราได้จาก ผ่านด่านผจญภัยมานะครับ สามารถแลกของรางวัลได้ถึง 3 ส่วนนะครับ มันจะอยู่ในกิจกรรม Event Exchange นะครับ 99 เหรียญนะครับ สามารถแลก Zapdos นะครับ หรือ Thunder Flat ได้นะครับ ที่เป็น UR 99 นะ ส่วน นะครับช่อง Value ช่อง Shard แล้วก็ช่อง Elf นะครับ เรามาดูช่อง Value ก่อน ช่อง Value ก็จะเป็นแลกกล่องนะครับ นี่ครับ แลกกล่องชิ้นส่วนของโปเกมอน SSR นะครับ ก็ 10 เหรียญได้ 35 กล่อง ใน 1 กล่องจะมี 1 ชิ้นแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ 10 เหรียญเหมือนกันนะครับ จะเป็น UR แต่จะเป็น UR ทั้งหมด 25 ชิ้นแบบสุ่มนะครับผม ตามนี้เลยนะ แล้วก็นี่ครับ 10 เหรียญ 10 เหรียญ แลกได้ 1 ครั้งนะครับ เป็นตั๋วกาชาเนาะ แล้วก็มี Mega Shard นะครับ 10 เหรียญแลกได้ 10 ครั้ง 10 ชิ้น แล้วก็ Magic Cube กับ Charm O ตรงนี้ครับ Charm ที่เป็นตัวสร้อยอัปเกรดนะ ก็แลกได้เช่นกัน หรือเราจะไปแลก shard โปเกมอนหายากก็ได้ ก็จะมีทั้งเดียก้า มิวทู เลคอซ่านะครับทันเดอร์ไฟเยอร์ฟรีเซอร์ก็แลกได้เช่นกัน ส่วนเอลช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นโปเกมอนแฟลตนะครับ ร่าง shiny ของโปเกมอนระดับ SR ก็จะมีหลายตัวเลย มันจะมารอบละ6ตัวนะครับผม ตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นโปเกมอนนะครับSSR Flat นะครับจะ 30 เหรียญ ถ้าเป็น UR Flat จะ 99 เหรียญนะครับผมตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นไอเทมทั่วไป ส่วนใหญ่ผมก็ จะแลกเป็นพวก ตั๋วกาชาไว้นะครับ มันจะอยู่ช่องนี้ ผมจะแลกไว้ตลอด 10 เหรียญ 10 ใบ ที่เหลือก็พิจารณาเอาอาจจะเป็นหินเมกาก็ได้นะครับผม แต่บอกกันเลยว่าโปเกมอนแฟลตนะครับใช้ดีกว่าโปเกมอนธรรมดานะ เพราะค่าพลังมันมากขึ้น ต่อมานะครับก็ไปดูที่กิจสุดท้ายก็เป็น Frost Festival นะฮะสำหรับ Frost Festival เนี่ยจะมีกิจกรรมอยู่ที่กัน 5 กิจกรรมนั่นก็คือ อันแรกเป็นกิจกรรม Login นะครับ ถ้าเป็นสายฟรีจะได้เพชรทั้งบนเนาะ4วันนะฮะ แถวล่างเป็นสายเติมนะครับ จะได้เป็นตั๋วกาชา แล้วก็จะมีตั๋วตรงนี้ Lucky Ticket เอาไว้แลกของเดี๋ยวผมจะพาไปดู จะมีทั้งสีเขียวและสีแดงนะฮะ ไปที่ Frost Challenge ตรงนี้นะครับ นี่ตัวเขียวตัวแดงนะครับ สามารถหาได้จากการผจญภัยตามเงื่อนไข อันดับแรกเลยก็คือ ลงสู้กับเทรนเนอร์2ครั้งนะครับ ผมได้มาแล้ว5ใบ รับไป อันที่2ก็คือ Send Energy ให้เพื่อนๆ2ครั้งเนี่ยผมส่งให้ เนี่ยได้มาอีก5ใบเห็นปะ แล้วก็ถัดไปนะครับ ชนะ arena นะครับ1ครั้ง นะครับ เราก็มาเล่น arena ตรงนี้ก็จะได้อีก1ใบนะครับ อันที่2ก็คือกดกาชา2ครั้งสบายๆครับ ผมกดได้อยู่แล้ว ผมจะกดอย่างนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็กดไป เนี่ยเล่นให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นนะครับ เนี่ยก็รับไป สุดท้ายก็คือ ลงแข่งนะครับ Ladder ชนะ1ครั้งนะ ก็ทำตามเงื่อนไข แล้วก็จะได้แต้มตรงนี้มา ซึ่งแต้มตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใช้แลกของรางวัลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว flip นะครับ Frost Flip ตัวนี้ ก็รางวัลใหญ่ก็คือกราดอนแฟตนะครับผม รางวัลที่เราจะได้รับนะครับเนี่ยมันจะเป็นพวกเศษกราดอน รางวัลใหญ่เป็นกราดอนแฟตแล้วก็มาเปิดก่อน นี่แล้วก็เปิดเอาได้เศษมา1อัน 20 เพชร กดไปปึ้งเรียบร้อยผ่าน แล้วก็กดต่อได้นะครับ ถ้าเรายังมีสิทธิ์ในการกดอยู่ ไอสิทธิ์ต่างๆ ก็ได้จากการทำภารกิจในเกมไปแหละ นี่ lucky วู้ แจมหมดแล้วนะครับ สิทธิ์ในการกดหมดแค่นี้นะฮะ ก็รอกันวันรุ่งขึ้น ต่อไปเป็น Frost Shop นะครับ Frost Shop ก็แลกไอเทมเนาะ ก็คือ เอาแต้มที่เติมเนี่ยนะครับ เอาตั๋วเติมเนี่ยมาแลกชิ้นส่วนที่เป็นตั๋วแดงตั๋วเขียวได้ ต่อมาก็สุดท้ายจะเป็น Exchange ที่ผมบอกก็คือเมื่อเราเก็บตั๋วแดงนะครับ ครบตามจำนวนที่กำหนดก็สามารถแลกหินเมกากาดอนได้นะครับ รวมไปถึงแลกนะครับอุปกรณ์ UR ได้นะครับ 1 ชิ้น ราคา 1,500 นะครับรวมไปถึง Battle Cap นะครับผม นะครับ มีโกลัวด้วยนะครับ แล้วก็มีไอเทมอัปเกรดต่างๆ มีตั๋วกาชา น้ำผึ้งเปลี่ยนนิสัย Ability Stone อะไรพวกนี้ Safari Ticket เศษเทล่านะครับ Mega Shard Candy ไซเอ็มแล้วก็ทองนะครับ ก็แลกได้ตรงนี้ โอเค กิจกรรมก็ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะ ก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็มีโค้ดแจกเมื่อต้นคลิปไป โอเคครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ